หม้อขางที่บ้านมาแล้ว
ไอ้อย่างอ๋อ
ไป เดี๋ยวไปซ้อซื้อไหนนี่
ไอ้อย่างมาเดียวเนี่ยบ่ได้ยินอู้อ่ะ
หม้อขางที่บ้านมาแล้วเข้ามาซ้อหม้อขางในนี่
โอ้ตาเคียงมาดี
เออ
ไอ้อย่างอ่านอ่านนะไอ้อย่างน่ะ
เออ
ชื่อชื่อร้านอย่างน่ะ
เบสเครื่องครัว
เบสเรื่องงัวเพราะไปใจที่ไหนอ่านดีๆเลย
เบสเครื่องครัวมันงัวทิ้งที่ไหน
อ๋อ เออเต้บ่เฮ้ยเบสเครื่องครัวจับเจิงบ่ะ ซอซื้อหม้อขางบ่ะ
เออ
ครับผมสวัสดีครับ เฮ้อ ครับผมสวัสดีครับ เออมาเพกอ่ะลุงชัย เอาถามเพื่อนเนาะ
กระทะมาจังไดครับแม่
ไปกะท่าเพื่อนไปหูเรื่อง
หม้อขางครับ
เออหม้อขาง
เออก่อน
ขอถามมาเลยเอาหม้อขางนะก้า
หม้อขาง
หม้อขางอยู่ทางพุทธเลยครับผม
หม้อขางครับผมป่ะ
ครับผม
ตรงไปสุดทางซ้ายมือเลยครับ
ครับผม เตียวให้เข้าไปประมาณเท่าไหร่ครับกิโลเกิน
สามโล
สามโลป่ะอ๋อเนี้ยป่ะ ไว้ทอดไข่ทอดเคยนี่ป่ะ เอายี่บ่เอาไว้ทอดไข่นะฮะมันหนึ่ง
ปิ้นแปลงหมูกระทะ ทอดไข่ทอดโคตรไข่อะ
โหก็มันบัดใจก็ยังบอกดีๆขอพอแก่นเนี่ยบ่ะ
อืมเอาแหละ กินไปทอดบ้านหิงเด้อไอ้เสม
อ่ะ ก็เพิ่นแนะนำเฮ้อก็ยังบ่เอาเด้อ
มาเอา
ถึงเวลาไปต้งไปนาเขาอู้ไปได้เอาฟางฮัดมันก็เป็นหมวกได้แล้ว
อืม
เอาก็ใส่ไปก็เป็นหมวกได้แล้วแม่งก็อ้าย
อืมตามใจหิงเด้อ
อ่ะ
หิงจะซื้อก็ซื้อแล้วแต่หิง
ปวดโทหาเจอแล้วบ่เฮ้ย อันเนี้ย ใช้ นี่ เวลาละเอกละอ่อนมาเอวหาเนี่ย คิงบ่ต้องปั่นปอนละ แต่ บางครั้งเปิ้นฮื้อมาด่าเนี่ยคิงเอาจุบน้ำเนี่ย เอาใส่ขมิ้นส้มปล่อยคิงเอาบุบเลยบบบบบบเลย
เปิ้นเอาไว้ล้างกระทะ
อ้าว
ล้างกระทะเยะ
โอ้
ไม่บุบหัวละอ่อนอย่าง
ก่อนนึกว่าเปิ้นผมน้ำโมนนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
หาว่าแม่นละ หาว่าแม่น
หาว่ามาแม่น เชื่อเฮงไม่ถามเจ้าของร้านป่ะ
เออไปถามดีกว่า
ไปหาป่ะไป
ไปถามนะ
ว่าอันนี้ไอ้หยังเมื่อก็แม่นเหรอ
เออมา อันนี้เพื่อนเอาไว้ผมเพื่อนเอาไว้ผมน้ำมนต์แม่นก่อนครับอ๋อผมจะถามเลย
เปิ้นเอาไว้ล้างกระทะ
ฟังคำตอบจากเจ้าของร้าน
เอาแหละ แม่นเหรอครับ
เพื่อนเอาไว้พรมน้ำมนต์ครับ
อ่า เอา
มันมีที่ไหนผมน้ำมนต์อู้ไปเลย
ล้างกระทะครับถูก
เอา
ครับเออล้างกระทะ
ล้างกระทะ
อ๋อการมันเฮ้ย
ใครไปเอาบำพรมน้ำมนต์ให้ผมกินเนี่ยบะเดียวเนี่ย
โอ้ขอมาพอใกล้ๆนะ ปูแดงมาเนี่ย เพื่อกองหูดังไม่ใช่เหรอ เออกองละหลัก
ลองลองลองไป
เอา
กองดังแห่เหี่ยงเปิ้นเอาไว้กองเป็ดกองไก่ขาย
โอ้
ควาย
เออเปิดว่ากองเป็ดแต่เหมาะปะเบย เพราะว่ายังตุ้มหูนี่ไม่ใช่เหรอใส่
อืมคิงยังมาใส่คนเดียวเอง
อย่าไม่ได้ไอ้อ่ะ
เออใส่คนเดียวเองแล้ว
แดงอย่าได้เหรอ
ใส่คนเดียวเอง
พอเรียกว่า เท่อะเท่อะ
อืม
เขามาซ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยไม้ขั้วขี้หูขี้พ่อเนี่ยอันใบอันเหงาขี้พ่อเนี่ย ไม้ขั้วขี้หูอ่ะ
เปิ้นเอาไว้ตบสิง โคขี้หูมาให้โคขี้หูกิน
ปวดโถหาก็หันไอ้ ไอ้นี่สักคำละไอ้ คนซื้อไม้จิ้มฟันเนี่ยฮะพอเคี่ยวมาอีซี่หมกใดล้ำเหลือที่พอเนี่ย ไม้จิ้มฟัน ไม่สวกไอ้ใหญ่นะ ไม่สวกไอ้ใหญ่ฮะก็ถามมาได้
เปิ้นเอาไว้นวดแป้ง นวดแป้ง
อ๋อนี่นวดแป้ง
มันที่ฟันบ้านห้าหิงอะ
เออ
ตายเหรอกินจะตายเหรอโมโหสักอย่าง
ได้ละบ่าได้ละบ่าได้นี่มาละบ่าไอ้แดง แป้งขัดขี้ไข่
อืม
นี่
ใครขี้เอาคัดใจ
เอาอ่ะ
คิงเอาคัดคนเดียวหิงละ
แม่
นี่ให้ขัดหลังให้คิงไอ้มูที่เป็น
มันเป็นแป้งตองอย่างไอ้เสม
ฮะ
แล้วเอาไว้ใหญ่
ขอเพื่อเอาคัดไปได้เหรออู้ถึงว่าเอาคัดขี้ไข่ไปได้เหรอ
เอาไว้ใหญ่
มาได้ ให้จะบ้ากับพิงแล้ว
มาเพชรเลยมาเพชรลุงลุงหมวกกันน็อกก็มีเนอะ ลุงหมวกกันน็อกก็มีเนอะ
ห่วงนอกแห่อย่าง
มาพอเลยเบอร์สักแปดเนี่ย
เออ คิงใส่คน
เอานี่
การหัวแตกอ่ะ
เดียวพิงแล้ว
อ่าเราเป็นร่างของเบิ้ลเนอะเปิ้ลหานหมดกล้องวงจรปิดมีหมดนะบ่าฮะบอกก็คิง
ให้รักเนี่ย
อันนี้กระปุกน้ำหอมมั้ง
เนอะ แม่น
พ่อไว้ฉีดน้ำหอมอ่ะ
เปิ้นเอาไว้ฉีดผ้าไอ้ควาย นี่
หานวดพ่อไปใส่น้ำหอม
ตีน ถีบเนาะ
มาเพ่เพ่ ก้อยพอไปอู้กันไปม่วนๆยังเปิ้ลนี่บ่ได้กะเอาเข้าแม่อย่า ไปไป
โอ้ โอ้
โอ้โหอันนี้มีแผ่นแหน่น้อยไปนะ แหน่ที่เปิ้นเป่า
แน่บ้าน
ลองลองลูกเป่าเปิงอ่ะลุงลุงชายลองลองเป่าอ่ะ เอาสักเพลงไหม
ลุงชัยเอ่อผมอยากถามมาได้ครับอันนี้อะไรอย่างครับ
หมู
เคยหันเปิ้ลฟ้อนเล็บก่อนครับ
อืม เล็บบ้าน
ปูโทธรรมโมสังโฆวันนั้นไปเมืองกรุงไปซอกบะปะเนอะ บะปะบะเฮยบะเดียวนี่จับเจิงพอดีบ่า หม้อใส่กระดูกบ่ะ
ปุ่นไว้ชงเราชกชกเช็คเช็คเนี่ย ใส่ดูบ้านหาบ้านห้ายิงอย่าง
เออบัดใจ ก็เขาก็นึกว่ามันใส่กระดูกเขานึกว่าเพื่อเอาไว้ใส่กระดูกใส่โกดใส่เกิดที่เป็นใจกะ
อืม ใส่กระดูกคิงน่ะกะ
โอ้ยุ่งเราบ่เคย ใช้ ผ้าเช็ดหน้าเอาคนผืนบ่
เอาเอาใช้ก่อน
ใจเอาสียัง เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดตา
ปุ่น
ฮัลโหล เจอระบะเอาไว้เล่นตาแปรบ่ะ เอาไปเล่นตาแปรที่ตอนวัยรุ่นเขาเล่นกันอะมั้งสเก็ตบอร์ดอะมั้ง
คิงยังมาห่อเนี่ยปุ่นเอารีดผ้า เอาไว้ห้องรีดผ้า
โอ้
ไอ้ควาย
โอ้ครับเปิ้งครับว่าล้อมันแบบหมีรู้ป่ะไอ้ยังไม่ยังป่ะ
มันเป็นหม้อบดจีน
โอ้ไม่บดดีเต้บ่ดีเต้บ่หูละ
ไปหูคิงยังมาลองเอามือซุกเข้าไป
ของคุณไปได้กะ
เออคิงแน่กะ
ป้าโทธรรมโมสังโฆอันเหรอ อันนี้มีแถวตู้อบซาวน่าตัวเว้ยเป็นที่อบตัวแต่เว้ย
อืมแม่น
ถ้ารอมีปุ่มนี่เหรอ
เออแม่น
ปุ่มแดงปุ่มแดงนี่สุก สุก อันนี้ไหม้ทิ้งลองเข้าไปได้เหรอ
ลองลองลอง
ทิ้งไปแงะไปเลยไอ้เสม
โหจะให้ลองลองให้กินข้าวแล้วหายเสียบปลั๊กนี่ได้เหรอ
คิงยังมาลองเข้าไปแหละ
อ๋อมันจะฮ้อนแต่ฮ้อนเล่นจะอบได้แต่ได้เล่น ปวดโทษลุงชัยนี่อย่างครับ แกนแตะแกนบ่า ไหนๆก็แม่แล้วลุงชัย ลุงชัยเลือกเอาเอาแบบเสียบตูดกะ อันนั้นเข้าไปนั่งยองๆบ่ได้อันนี้เสียบ ก้น
หมูปิ้งไก่สิบสองตัว
ครับผม อย่างบ่ อ่าแล้วอ่า เออแมงใหญ่อันนี้แปลก
ไก่สอบ
เออใจซอกอันนี้ว่าบัดเดี๋ยวนี้คุณเป็นคนดังแล้วมีชื่อเสียงไม่ก็ มีชื่อเสียงแล้วบัดเดี๋ยวนี้เขาต้องซ่อนที่อยู่อาศัยใหม่
Okay.
คุณซื้อคอนโดเลยเดี๋ยวผมจะซื้อคุณคุณชอบขอคอนโด
เออ
อยู่คอนโด
เอาแหละ
อ่าไปแถว
เออ เอาเลย
ก็ซื้อ
เออ
เอาเสียงชอบเสียง
เนี่ย
เนี่ยอย่า
เออ
กำ
ทิ้งนะกำ
เออ
หานักหัว อืม
ไป
ตู้อุ่นอาหาร โอ้โหง่ายละ
แม่นโมอ่ะ
ได้หมดอุ่นพิซซ่าก็ได้
อุ่นได้หมดนะ
อืม
นักแตะนักว่าอันนี้สำหรับคิงได้แต่เนี่ย คิงนี่ใหญ่คิงตึงได้ลงแน่นอนนะ กระทะทองแดงเนี่ยคิงตึงได้ลงคิงตึงได้ลง
ทิ้งกูก็ตึงได้ลง อ่านี่เฮ้ย ร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเกิงถึงห้าโมงเกิงค่ะ
อ๋อครับ
เจ้าแล้วก็ทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์แล้วก็หยุดวันติดหนึ่งวันนะคะ
ครับมันมีวันหยุดนะครับ
หยุดวันติดค่ะ
อ๋อครับ
เจ้า
ร้านตั้งอยู่ที่ไหน
แล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่เลขที่สิบค่ะถนนรัตนโกสินทร์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
เจ้า
มีขายอย่างพ่อถามเปิด
มีขายสปะอย่างเนาะครับ
เจ้าสปะเลยค่ะก็จะเป็นตั้งแต่หม้อไหตะไลปากยันของที่ใหญ่ๆที่ใจในโรงงานอย่างวันนี้ก็มีหมดเลยค่ะ
อ๋อครับ
มีโปรโมชั่นอย่างพ่อ
แฮมบอกคิงยังบอกอู้คนเดียว
อ๋อ ช่วยกันอู้
ยิงคิงถามเปิ้นกะคนเดียวกะ
อ๋อ อ๋อครับผมแล้วทางร้านมีโปรโมชั่นอย่างพ่อครับ
มีค่ะมีหลายตัวเลยค่ะฝากร้านเบสเครื่องครัวเลยนะคะลูกค้าคนไหนก็ที่กำลังตามหาสินค้าตัวไหนที่ใจในครัวอย่างวันนี้ก็สามารถแวะเข้ามาชมที่ร้านของเราก่อนได้เลยค่ะรับรองว่าคุณภาพเยี่ยมค่ะ
รายละเอียดนะครับติดต่อทางด้านด้านล่างได้เลยครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ